รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ช่วงท่องเที่ยวทั่วไทยไปกับปตท.สนับสนุนโดยบริษัทปตท.จำกัดมหาชน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะกลับมาพบกับพวกเราทั้งสองคนในรายการเมืองไทย 108ทุกวันศุกร์เวลา
เมืองไทย 108
16:05 น.ถึงเวลา 16:30 น.ทางททบ 5 แห่งนี้ค่ะ
ค่ะ รายการที่จะพาคุณผู้ชมเที่ยวทั่วประเทศไทยเลยนะคะ
ค่ะวันนี้เราจะพาท่านผู้ชมไปเที่ยวที่ไหนคะน้องพริม
นี่เลยค่ะสวนสัตว์เปิดเขาเขียวจังหวัดชลบุรีค่ะพี่โต
ใช่แล้วค่ะวันนี้นะคะเราจะพาท่านผู้ชมนะคะมาเที่ยวกันอย่างจุใจค่ะ
ค่ะพร้อมแล้วไปกันเลยดีกว่าค่ะ
ไปกันเลยค่ะ ค่ะและตอนนี้นะคะเราทั้งสองคนนะคะได้ยืนอยู่กับคุณอภิเดชสิงหาเสนีค่ะผู้ช่วยผู้อำนวยการสวนสัตว์เปิดเขาเขียวค่ะซึ่งวันนี้นะคะท่านจะมาเป็นไกด์และให้ความรู้กับพวกเราค่ะ
ค่ะสวัสดี
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับครับก็ก่อนอื่นนี่ขอแนะนำให้รู้จักสวนสัตว์เปิดเขาเขียวสักนิดหนึ่งนะครับ
ค่ะ
ที่นี่นี่ถือว่าเป็นสวนสัตว์ที่มีพื้นที่ขนาดใหญ่ที่สุดในประเทศไทย
ค่ะ
หรืออาจจะเรียกได้ว่าใหญ่ที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ มีพื้นที่
อืม
5,000 ไร่นะครับ
โอ้5,000 ไร่เลย
ปีนี้เรา เปิดดำเนินการมารวมทั้งสิ้น 36 ปีนะครับ
ค่ะ
แล้วก็เนื่องจากเป็นพื้นที่ที่มีขนาดใหญ่เนี่ยก็จะมีอะไรหลายอย่างที่แตกต่างไปกับสวนสัตว์อื่นๆ โดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะเดินนี่ก็จะเดินไม่ไหวนะฮะแล้วคงจะต้องมีพาหนะในการนำเที่ยวชม
ค่ะ
แล้วก็จะมี
อืมค่ะ
รถกอล์ฟนะครับซึ่งจะเราพาไปเที่ยวชม
ค่ะ
ลองไปดูนกกาบบัวใกล้ๆนะฮะ
ค่ะ
อืม มันจะจิกไหมอะคะ
โอ้ไม่จิกละครับ ก็ที่มาอยู่ใกล้ๆเราเพราะว่ามารอทานอาหารฮะรอกินปลา
ค่ะ
คือช่วงฤดูนี้เขาต้องเลี้ยงลูกอะครับนั้นค่อนข้างที่จะต้องให้อาหารบ่อยครั้งสักหน่อย
อ๋อ เป็นช่วงผสมพันธุ์ของเขาช่วงฤดูนี้เหรอ
ใช่ครับนี่เห็นไหมฮะว่าตัวสีเทาๆนี้จะเป็นลูกนกครับ
ทำไมถึงชื่อนกกาบบัว
ให้น้องพิมพ์กับน้องตู่สังเกตเห็นบริเวณ
ทาย
ขนคลุมหางฮะเป็นสีชมพูชมพูเนี่ยเป็นสีของกีบบัวฮะ
อ๋อค่ะ ค่ะ ค่ะ
มีสัตว์หลายชนิดจะตั้งชื่อตามรูปร่างของเขาตามพฤติกรรมของเขาก็ทำให้เราจดจำได้ง่ายนะครับเรามาดูที่อาหารตอนนี้
อื มค่ะ
อันนี้ให้อะไรอะคะ
<laughs>
ปลาทูครับปลาทะเลครับ
ปลาทะเลฮะเป็นปลาทะเลฮะ
เป็นปลาตัวเล็ก ปลาทูตัวเล็กใช่ไหมคะ
หนูขอให้ได้ไหมคะ
ได้ครับ
ตรงนี้ก็จะเป็นกิจกรรมที่นักท่องเที่ยวให้ความสำคัญให้ความสนใจมากเลยนะฮะ
ค่ะ
ท่านผู้ชมคะสังเกตได้ว่าจะมีนกสองสีค่ะ สีขาวคือแบบ เป็นผู้ใหญ่แล้ว ส่วนสีเทาคือลูกนกที่กำลังฝึกอะไรอย่างนี้ ส่วนสีเหลืองก็คือป้านก พี่เปียคะเราจะชมนกแล้วเราไปที่ไหนกันต่อดีอะ
ก็ตอนนี้ก็เป็นช่วงของพาเลทอยู่นะฮะนี่เราดูเรื่องของนกพาเลทแล้วเราไปดูเพนกวินพาเลทว่าจะแตกต่างจะน่าสนใจมากกว่ากันแค่ไหน
ค่ะ ค่ะค่ะ
ถึงแล้วค่ะ นี่ก็คือโซนพาเลทเพนกวินค่ะ
แล้วก็มาถึงช่วงเวลาโชว์พอดีเลย
ไปกันเลยค่ะ
โอ้ยได้ใกล้ชิดมากเลยอะ ตื่นเต้นจังเลยอะไม่เคยใกล้ชิดแบบใกล้ขนาดนี้มาก่อนเลยอะ ปกตินี่เขาทานเยอะไหมคะวันหนึ่ง
เยอะครับก็สองสามรอบอะครับ
อ๋อ โอ้ยรู้สึกแบบตื่นเต้นและประทับใจมากเลยค่ะแบบได้ใกล้ชิดอะนี่ป่กติเปิดให้ทุกคนได้มีโอกาสใกล้ชิดอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่ค่ะ ได้ใกล้ชิดใช
ใช่ครับเปิดทุกวันแหละครับโดยเฉพาะเสาร์อาทิตย์เนี่ยผู้คนจะหลั่งไหลมาที่นี่นะครับ
คะ จริงเหรอคะแบบได้ไปให้อาหารเลย
ได้ครับเราก็มีขั้นตอนในการที่เราจะต้องควบคุมไม่ให้คนขึ้นไปเนี่ยแล้วก็ให้อาหารอย่างอื่นนี่เป็นเรื่องที่เราต้องระวังการที่เราได้ขึ้นไปเลี้ยงป้อนอาหารเพนกวินเนี่ยมันก็ทำให้เกิดฝึกเรื่องของการมีจิตเมตตาต่อสัตว์เนี่ยแล้วก็ทำให้โดยเฉพาะเด็กและเยาวชนเนี่ย
อ๋อค่ะ ค่ะ
จริง
นั้นโอกาสของสวนสัตว์นี่เป็นโอกาสที่เด็กๆจะได้มาเรียนรู้อย่างที่เราเห็นวันนี้มีนักเรียนจำนวนมากเข้ามาเรียนรู้ใช่ฮะใช่
น้องๆที่มากันใช่ไหมคะ
ใช่
ค่ะแล้วจุดต่อไปเราจะไปไหนกันต่อคะ
ใช่ครับ ก็เดี๋ยวเราจะไปดูนี่เราไปดูนกมาสองชนิดแล้วนะ
สองที่แล้วค่ะ
ใช่
เดี๋ยวเราจะไปดู สัตว์ตัวใหญ่ๆบ้างเป็นสวนละมั่งนะครับ
ค่ะ
ตรงที่เราเห็นเนี่ยเราเรียกว่าสวนละมั่งนะครับก็เป็นคอนเซ็ปต์ที่เรียกว่า
ค่ะ
Open Zoo นะครับเพราะว่าเราสามารถที่จะเข้ามาภายในสวนแสดงสัตว์ได้นะครับแล้วก็สัตว์ที่ภายในสวนแสดงเนี่ยนะครับ
ค่ะ
เป็นสัตว์ที่คุ้นเคยกับ นักท่องเที่ยวทีเดียวฮะ
หนูสงสัยค่ะว่าแบบละมั่งกวางอะไรเนี่ยเหมือนกันปะคะ
ครับละมั่งนี่จัดอยู่ในสัตว์
ตระกูลเดียวกัน
ตระกูลกวาง นะ
ค่ะ
ละมั่งนี่ก็เป็นสัตว์สงวนชนิดหนึ่งนะ
ครับ เป็นสัตว์ป่าสงวนใน พระราชบัญญัติสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่าปี 2535 พวกนี้จะทานพืชฮะแต่ว่าที่สวนสัตว์นี่เราจะ ใช้ถั่วฝักยาวนะฮะก็ต้องแกะอันนี้ออกครับและนี้ถั่วฝักยาวเนี่ยจะต้องส่งตัวอย่างไปตรวจแต่ว่าถ้าเป็นที่เห็นอยู่เนี่ยเป็นเพศเมียจะไม่มีเขานะครับ
ท่านผู้ชมคะจุดนี้ก็เรียกได้ว่าเป็นไฮไลท์อีกจุดหนึ่งค่ะของสวนสัตว์เปิดเขาเขียว จะเห็นได้ว่ามีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยชาวต่างชาติเต็มไปหมดเลยค่ะ พี่เปียคะเดี๋ยวจุดต่อไปไปไหนกันต่อคะ
ครับ ก็เดี๋ยวเราจะไปที่โลกใต้น้ำนะครับ
โอเคค่ะไปกันเลยดีกว่าค่ะ
น้องพริมคะถึงแล้วค่ะมหัศจรรย์สัตว์โลกค่ะ
เย้ ไปกันเลยดีกว่าค่ะพี่ตู่
เดี๋ยวค่ะ
ใช่ลืมพี่
พี่เปียกค่ะพี่เปียกหายไปไหนเอ่ย
เปียกอะคะ
โอ้
โอ๊
ยตายแล้ว
ยพี่เปียกอุ้มตุ๊กตามาด้ว
ไม่ใช่แล้วค่ะ
ยเป็นอะไรคะเป็นโคอาล่าไม่ใช่เหรอคะ
ตัวเป็นตัวเป็น
มันไม่ใช่ตัวเป็นๆค่ะตัวโคอาล่าค่ะ
อ๋อ
ชื่อเชียงม่วนครับ
เชียง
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 ม่วน
ม่วน
ม่วนการนำโคลามาเลี้ยง ในประเทศต่างๆเนี่ยต้องผ่านเงื่อนไขของทางออสเตรเลียเขา
อ๋อ เหรอคะ
ค่ะ
เรื่องอย่างเช่นเรามีต้นยูคาลิปเนี่ยเขาจะต้องทานหลายชนิดทีเดียวฮะอย่างน้อย 6-7 สายพันธุ์ที่เราจะต้องมีการปลูกใน
อืม ค่ะ
อ๋อค่ะ
พื้นที่นะครับแล้วก็เรื่องของที่อยู่อาศัยอุณหภูมิเนี่ยต้องได้รับการดูแลควบคุมเป็นพิเศษโคลานี่จะเป็นสัตว์ที่มีถุงหน้าท้องก็จะจัดอยู่ในกลุ่มของสัตว์ที่มีถุงหน้าท้อง
อ๋อ คล้ายจิงโจ้ป่ะคะ
หนูอยากเข้าไปในนี้แล้วอ่ะ
ในมหัศจรรย์สัตว์โลก
ครับเพราะว่าเรายังมีสัตว์ที่น่าสนใจ
ค่ะแล้ว คนนี้ไปด้วยได้ไหมคะ
ครับอีกหลายชนิดทีเดียวครับ
โอเคค่ะงั้นตามพวกเรากันไปเลยค่ะ
จุดแรกเลยของโลกใต้น้ำนะที่จะ
ค่ะ
ให้ท่านผู้ชมเข้ามาเรียนรู้เกี่ยวกับสัตว์ที่อาศัยอยู่ในน้ำนะครับเล็บสั้นเนี่ยจะเป็นนากที่มีขนาดเล็กที่สุดในโลก
อืม
นี่ส่วนที่สองก็จะเป็นที่ตัวใหญ่ขึ้นนะครับเป็นสัตว์ที่หลายคนนึกว่าจะอาศัยอยู่บนบกแต่จริงๆแล้ว
ค่ะ ใช่
อยู่ในน้ำ
อยู่ในน้ำ
อ้าวเหรอคะ
ฮิปโปนี่จะตัวเล็กกว่าที่เราเห็นที่เขาดินนะฮะเพราะว่าเขาเรียกว่าเป็นฮิปโปแคระฮะ
ฮิปโปแคระ
ที่เราเห็นที่เขาดินตัวใหญ่ๆแม่มะลินี่เป็นฮิปโปพันธุ์ใหญ่ตัวใหญ่ครับ
อ๋อค่ะ
เราใช้วิธีไบโอ เรื่องของการใช้ชีวบำบัดนะฮะ
อ๋อ
ฮิปโปเนี่ยถ่ายมูลออกมา ก็จะมีปลาเนี่ยฮะคอย เก็บมูลนะทำให้น้ำสะอาดมากขึ้นนะฮะสุดท้ายนี่เดี๋ยวเราจะไป เข้าไปในอุโมงค์ใต้น้ำครับ
อ๋อนี่ยังไม่เข้าอุโมงค์นี่แค่จุดแรกเหรอคะ
ครับ
โหแค่จุดแรกยังมีเยอะแยะไปหมดเลย
ก็ ไฮไลท์จะอยู่ที่อุโมงค์ครับสวยมาก
โอเค
อืมค่ะ
ครับ
งั้นไปกันเลยค่ะ
ครับ
ค่ะ
ก็เป็นส่วนแสดงของ แมวน้ำนะครับ
คือเห็นเขามีสองแบบอะค่ะเหมือนแบบตัวหนึ่งสีเข้มกว่าสีอ่อนกว่าอย่างเงี้ย
นี่ครับเป็นลักษณะที่ทำให้เราสามารถจำแนกได้ว่าตัวผู้กับตัวเมียถ้าตัวผู้เนี่ยสีจะเข้มกว่าเพศผู้สีจะเข้มกว่าฮะ
อ๋อ ค่ะ
อ๋อค่ะ
เพศเมียก็จะสีออกเป็นน้ำตาลน้ำตาลครับ
อ๋อค่ะแต่เขาเป็น
อันนี้เป็นสายพันธุ์จากเซาท์อเมริกันนะอันนี้พิเศษมากเลยนะในเรื่องของการนำแมวน้ำมาเลี้ยงในสภาพน้ำจืดเนี่ยจะต้องมีการปรับนะครับเรื่องของ
ค่ะ
ค่าของน้ำนะครับเพราะว่า แมวน้ำพวกนี้โดยปกติแล้วจะอยู่ในน้ำเค็ม แมวน้ำเป็นสัตว์ที่มีสมองที่ดีเรียนรู้อะไรได้เร็ว ก็สามารถที่ทำให้ ในสวนสัตว์หลายสวนสัตว์เนี่ยสามารถฝึกและนำแมวน้ำมาจัดแสดงได้
เป็นไงบ้างคะพี่ตู่วันนี้เที่ยวแบบจุใจเลยไหมคะ
จุใจค่ะพร้อมทั้งได้ความรู้นะคะและได้ชมสัตว์หลายชนิดค่ะค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราทั้งสองคนนะคะก็ต้องขอขอบคุณพี่เปียกนะคะที่มาให้ความรู้และพาพวกเราไปชมสัตว์ต่างๆมากมายเลยค่ะ
ขอบ
คุณมากค่ะ
ยังไม่กลับเลยจ้าน้ำ เดี๋ยวนี้น้ำหญิงเหรอไหม
ใช่สายเพื่อนมาทักแล้วยังไม่สนใจ
นิตยสารนี่มีดีอะไร
น้ำถึงไม่สนใจสายกับไหม
สายไหม
น้องน้ำกลับบ้านกันไหมครับ
กลับบ้านกันหรือยังจ้าสาว
อ่านซะแล้วจะเข้าใจ
นิตยสารธิดารายงานนิตยสารผู้หญิง
ที่ผู้ชายควรอ่าน
วางแผงแล้ววันนี้ทั่วประเทศ
แรงอีกระดับด้วยเทคโนโลยีการผลิตเดียวกับน้ำมันอากาศยาน PTT High Force น้ำมันดีเซลสูตรสังเคราะห์เกรดพรีเมียมมาตรฐานยูโร 5 รายแรกและรายเดียวในประเทศ ใหม่จากปตท.
จะไปที่ไหนขสมก.พาไปค่ะ
จะไปที่ไหนก็ส่งได้ถึงพร้อมพาไปสู่จุดหมายที่ต้องการบริการประทับใจ ปลอดภัยตลอดเส้นทาง
ขสมก.มุ่งมั่นพัฒนาอย่างไม่หยุดยั้งเพื่อบริการประชาชน
ปลอดภัยตลอดเส้นทางขสมก.
ยังไม่กลับเลยจ้าน้ำ เดี๋ยวนี้น้ำหญิงเหรอไหม
ใช่สายเพื่อนมาทักแล้วยังไม่สนใจ
นิตยสารนี่มีดีอะไร
น้ำถึงไม่สนใจสายกับไหม
สายไหม
น้องน้ำกลับบ้านยังไหมครับ
กลับบ้านกันหรือยังจ้าสาว
อ่านซะแล้วจะเข้าใจ
นิตยสารธิดารายงานนิตยสารผู้หญิง
ที่ผู้ชายควรอ่าน
วางแผงแล้ววันนี้ทั่วประเทศ
สนับสนุนโดย PTT High Force น้ำมันดีเซลสูตรสังเคราะห์เกรดพรีเมียมใหม่จากปตท. GGI Think Safety Think GGI นิตยสารธิดาแรงงานนิตยสารเพื่อสังคมคนทำงาน องค์การขนส่งมวลชนกรุงเทพสร้างสรรค์บริการเพื่อสังคม
ถึงพัทยาแล้วค่ะพี่ตู่แล้วตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่เมืองจำลอง
ค่ะ
สงสัยสิมันจำลองคืออะไรสงสัยปะ
สงสัยสิคะว่าเมืองจำลองเป็นแบบไหนเนาะ
เอางี้เดี๋ยวพาเข้าไปดูเลยดีกว่า
ไปเลยค่ะ โอเคสวัสดีค่ะเชิญเลยค่ะ
แนะนำตัวกับท่านผู้ชมทางบ้านก่อนค่ะ
ชื่อรวิวรรณเกษมเกียรติสกุลนะคะเป็นผู้จัดการฝ่ายการตลาดและประชาสัมพันธ์อยู่ที่เมืองจำลองพัทยาค่ะ
พี่หนึ่งคะอยากให้พี่หนึ่งช่วยเล่าประวัติย่อๆของเมืองจำลองแห่งนี้หน่อยค่ะ
ค่ะเริ่มจากผู้ก่อตั้งของเรานะคะได้มีโอกาสไปเที่ยวแล้วก็ศึกษาดูงานที่ต่างประเทศก็เลยคิดว่าคนไทยเนี่ยส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีเวลาไปเที่ยวต่างประเทศมากนักก็เลยคิดว่าเราน่าจะจำลองสิ่งที่สำคัญของแต่ละที่เอาไว้ในที่ที่เดียวกันนะคะ
อ๋อคือจำลองของจริงแบบย่อส่วน
ใช่ค่ะในอัตราส่วน1:25ค่ะ
เข้าไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ
โอเคค่ะไปกันเลยค่ะ
ท่านผู้ชมคะที่นี่สุดยอดจริงๆเลยค่ะเป็นการจำลองสถานที่ต่างๆของประเทศไทยไว้ครบที่นี่หมดเลยค่ะ ดินแดนสยามจริงๆเลยนะคะเนี่ยไปชมใกล้ๆกันเลยดีกว่าค่ะ ท่านผู้ชมคะและนี่ก็คือการจำลองวัดพระศรีรัตนศาสดารามหรือวัดพระแก้วของเรานะคะ ถึงแล้วค่ะพี่ตู่นี่นะคะคือมินิยุโรปค่ะ
นี่คือเทพีเสรีภาพค่ะ
เหมือนไหมคะพี่ตู่
เหมือนค่ะทุกทีเหมือนค่ะ
ไปดูดีกว่า
ไปกันเลยค่ะ ท่านผู้ชมคะโบสถ์เซนต์บาซิล
ประเทศรัสเซียค่ะ
ด้านหลังของตู่นะคะเมอร์ไลออนค่ะประเทศสิงคโปร์ค่ะ
ซิดนีย์โอเปร่าเฮาส์ประเทศออสเตรเลีย ทาวเวอร์บริดจ์กรุงลอนดอนประเทศอังกฤษค่ะ อาบูซิมเบลประเทศอียิปต์ค่ะ หอไอเฟลค่ะ
ประเทศฝรั่งเศสค่ะ
ท่านผู้ชมคะถือว่าคุ้มค่ามากเลยค่ะทริปนี้มาทางมินิสยามมินิยุโรป
ใช่ค่ะ เหมือนไม่ได้มาเที่ยวทั่วโลกเลยนะคะภายในวันเดียวค่ะ
ค่ะท่านผู้ชมคะเราพักกันสักครู่แล้วกลับมาพบกันช่วงหน้าค่ะ
ค่ะ
ยังไม่กลับเลยจ้าน้ำ เดี๋ยวนี้น้ำหญิงเหรอไหม
ใช่สายเพื่อนมาทักแล้วยังไม่สนใจ
นิตยสารนี่มีดีอะไร
น้ำถึงไม่สนใจสายกับไหม
สายไหม
น้องน้ำกลับบ้านยังไหมครับ
กลับบ้านกันหรือยังจ้าสาว
อ่านฟ้าแล้วจะเข้าใจ นิตยสารธิดารายงานนิตยสารผู้หญิง
ที่ผู้ชายควรอ่าน
วางแผงแล้ววันนี้ทั่วประเทศ
แรงอีกระดับด้วยเทคโนโลยีการผลิตเดียวกับน้ำมันอากาศยาน PTT High Force น้ำมันดีเซลสูตรสังเคราะห์เกรดพรีเมียมมาตรฐานยูโร 5 รายแรกและรายเดียวในประเทศ ใหม่จากปตท.
จะไปที่ไหนขสมก.พาไปค่ะ
จะไปที่ไหนก็ส่งได้ถึงพร้อมพาไปสู่จุดหมายที่ต้องการบริการประทับใจ ปลอดภัยตลอดเส้นทาง
ขสมก.มุ่งมั่นพัฒนาอย่างไม่หยุดยั้งเพื่อบริการประชาชน
ปลอดภัยตลอดเส้นทางขสมก.
ยังไม่กลับเลยจ้าน้ำ เดี๋ยวนี้น้ำหญิงเหรอไหม
ใช่สายเพื่อนมาทักแล้วยังไม่สนใจ
นิตยสารนี่มีดีอะไร
น้ำถึงไม่สนใจสายกับไหม
สายไหม
น้องน้ำกลับบ้านกันไหมครับ
กลับบ้านกันหรือยังจ้าสาวๆ
อ่านซะแล้วจะเข้าใจ
งามล้ำ
นิตยสารธิดารายงานนิตยสารผู้หญิง
ที่ผู้ชายควรอ่าน
วางแผงแล้ววันนี้ทั่วประเทศ
สนับสนุนโดย PTT High Force น้ำมันดีเซลสูตรสังเคราะห์เกรดพรีเมียมใหม่จากปตท. GGI Think Safety Think GGI นิตยสารธิดาแรงงานนิตยสารเพื่อสังคมคนทำงาน องค์การขนส่งมวลชนกรุงเทพสร้างสรรค์บริการเพื่อสังคม
ท่านผู้ชมคะ ตอนนี้เราก็อยู่บนเขาพระตำหนักค่ะ ส่วนด้านหลังนะคะ จะเป็นจุดชมวิวที่สามารถเห็นทิวทัศน์เมืองพัทยาได้ทั้งเมืองเลยค่ะ
ค่ะ และนอกจากนี้นะคะ สถานที่ตรงนี้นะคะ ไม่ใช่เป็นที่จุดชมวิวอย่างเดียวค่ะ เป็นที่สักการะบูชาของเสด็จเตี่ยด้วยค่ะ
อยากรู้ประวัติจังเลยค่ะ งั้นเดี๋ยวเราไปพบกับพี่ทวีศักดิ์กันเลยดีกว่าค่ะ
ไปกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่ทวีศักดิ์
สวัสดีครับน้องพิมพ์น้องโตครับสถานที่ที่เรายืนกันอยู่นี่ก็เป็นสถานที่ชมวิวที่สำคัญอีกแห่งหนึ่งของเมืองพัทยานะครับตั้งอยู่บนเขาพระตำหนักนะครับซึ่งสถานที่แห่งนี้นอกจากจะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแล้วยังมีอนุสาวรีย์ที่สำคัญอีกแห่งหนึ่งของกองทัพเรือด้วยนะครับก็คือพลเรือเอกพระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้าอาภากรเกียรติวงศ์กรมหลวงชุมพรเกียรติวงศ์ศักดิ์นะครับซึ่งเป็นได้รับการขนานนาม ว่าเป็นองค์บิดาของทหารเรือไทยนะครับตอนนี้เราก็พาไป สักการะนิดนึงนะครับเพื่อจะได้รู้จักพระองค์ท่านแล้วก็เดี๋ยวผมจะเล่าประวัตินิดนึงนะครับ
ค่ะเราไปกันเลยค่ะ
ครับตอนนี้เราก็มายืนอยู่ที่หน้าพระอนุสาวรีย์ของพระองค์ท่านแล้วนะครับ
อยากจะทราบว่าทำไมท่านถึงได้ ขนานนามว่าเป็นองค์บิดาแห่งกองทัพเรือไทยคะ
ครับก็เนื่องมาจากว่าพระองค์ท่านเนี่ยมีคุณูปการต่อกองทัพเรือ แล้วก็ เป็นบุคคลสำคัญทางประวัติศาสตร์ สมัยยุคล่าอาณานิคมของฝรั่งต่างชาตินะครับ พระองค์ทรงเป็นผู้วางรากฐานให้กับกองทัพเรือมาจนกระทั่งทุกวันนี้นะครับ แล้วก็ชาวประมงก็เรียกท่านว่าเสด็จเตี่ยรวมทั้งของกองทัพเรือด้วยก็ซึ่งเมื่อก่อนทหารเรือก็เรียกว่าเสด็จเตี่ยด้วยครับ
ค่ะ และตอนนี้นะคะ เราก็เตรียมสักการะบูชาเสด็จเตี่ยกันเลยดีกว่าค่ะ
เชิญเลยครับ เป็นไงบ้างครับน้องได้ไหว้เสด็จเตี่ยแล้วรู้สึกเป็นไงบ้างกันบ้าง
รู้สึกเป็นสิริมงคลกับตัวเองค่ะ
ใช่ค่ะ
ครับผม
ค่ะ และวันนี้นะคะเราทั้งสองคนนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณคุณทวีศักดิ์ค่ะ ที่มาให้ความรู้และพาพวกเราไปสักการะเสด็จเตี่ยในวันนี้ค่ะ เป็นสิริมงคลด้วยค่ะ
ข
ขอบพระคุณมากค่ะ
พี่ตู่คะมาพัทยาทั้งทีเราก็ต้องไปพบกับท่านนายกของเมืองพัทยาค่ะไปพบกับท่านเลยดีกว่า
ไปกันเลยค่ะ ค่ะตอนนี้นะคะเราทั้งสองคนนะคะ ได้ยืนอยู่กับคุณอิทธิพลค่ะ คุณปลื้มนายกเมืองพัทยาค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับน้องพิมครับท่านผู้ชมครับ สวัสดีครับ
ค่ะ
ค่ะ อยากจะให้ท่านช่วยแนะนำสถานที่เที่ยวหลักๆของเมืองพัทยาค่ะ
ก็เมืองพัทยาของเรานะครับเป็นเมืองท่องเที่ยวทางทะเล สถานที่ท่องเที่ยวที่แนะนำหลักก็คือมาแล้วต้องมาที่ทะเลพัทยา ซึ่งเรามีเกาะแก่งที่สวยงามนะครับรวมไปถึงชายหาดหลักก็คือชายหาดพัทยาชายหาดจอมเทียน ซึ่งเป็นที่นิยมของนักท่องเที่ยวชาวยุโรปชาวรัสเซียนะครับนอกจากนั้นก็จะเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ผู้ประกอบการนะครับได้สร้างขึ้นอย่างเช่น เมืองจำลอง ตลาดน้ำสี่ภาค สวนนงนุชพัทยานะครับรวมถึงพิพิธภัณฑ์ ขวดแก้วนะครับแล้วก็พิพิธภัณฑ์รูปภาพ3มิติ Art in Paradise นะครับแล้วก็ยังไม่รวมถึงการท่องเที่ยวในส่วนของการแสดงโชว์คาบาเร่นะครับอัลคาซ่าทิฟฟานี่โคลิเซียมนะครับแล้วก็ยังมีแหล่งท่องเที่ยวที่เป็นทางธรรมชาติรวมถึง แหล่งบันเทิงต่างๆ ก็เป็นเรื่องที่เราตอบวัตถุประสงค์ของคนมาเที่ยวพัทยาได้ทุกกลุ่มเลยทีเดียวทำให้เรานั้นจะต้องมุ่งพัฒนาในเรื่องของการดูแลนักท่องเที่ยวในองค์รวมให้มากขึ้นอย่างเช่นความปลอดภัย ดูแลปัญหาการจราจร แล้วก็เรื่องของการบริการการดูแลนักท่องเที่ยวอย่างเป็นธรรมนะครับก็อยากจะเชิญชวนให้มาท่องเที่ยวพัทยากันสำหรับพัทยานั้นเราพร้อมแล้วสำหรับการรับนักท่องเที่ยวทุกกลุ่ม แล้วก็พัทยานั้นมีมากกว่าที่คุณคิดครับ
ค่ะ วันนี้ต้องขอบคุณท่านนายกมากๆนะคะ ขอบคุณค่ะ
ด้วยความยินดีครับ มาบ่อยๆนะ
โอเคเลยค่ะ ท่านผู้ชมคะตอนนี้เราก็อยู่กับพี่แดงแล้วนะคะเจ้าของร้านอาหารสุดทางรักค่ะสวัสดีค่ะพี่แดง
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะอยากจะให้พี่แดงแนะนำตัวกับท่านผู้ชมทางบ้านเล็กๆน้อยๆค่ะ
อ๋อครับผมชื่อบัณฑิตศรีตันหยงชื่อเล่นว่าแดงนะครับเป็นเจ้าของร้านสุดทางรักครับทั้งสองสาขาแหลมฉบังกับพัทยาครับก็ปีนี้เป็นปีที่ 42 นะฮะสาขาแรกที่แหลมฉบังตั้งแต่ผมยังเด็กๆอยู่นะครับแล้วก็สาขาที่เรานั่งกันอยู่นี่เป็นสาขาที่2ก็มีทั้งแค่2 สาขาเท่านั้นนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะค่ะอยากจะให้พี่แดงแนะนำเมนูอาหารหลักๆของร้านค่ะ
ก็เมนูของเรานี่หลากหลายนะครับนอกจากจะ เราคงความเป็นอาหารทะเลยาวนานมาปัจจุบันก็มีอาหารญี่ปุ่นเพิ่มขึ้นมานะครับ
อืมค่ะ
ก็จะมีอาหาร ยุโรปบ้างเพราะว่าในโซนของสาขา2เนี่ยจะเป็นชาวต่างชาติค่อนข้างจะมากกว่าสาขาแรกเราก็เลยประยุกต์แนวอาหารเนี่ยเป็นออกแนวที่จะเป็นทั้งอาหารทะเล อาหาร ซีฟู้ดญี่ปุ่น
อ๋อค่ะ
แล้วก็รวมถึงอาหารที่เกี่ยวกับพวกอาหารพวกโซนยุโรปนะฮะ
เมื่อกี้น้องพิมพ์เดินแอบเดินเล่นสักแป๊บหนึ่งอะค่ะเห็นมีแบบหลายโซนแบ่งเป็นหลายโซนใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ที่นี่ก็แบ่งเป็น2โซนนะครับโซนเดิมเนี่ยก็ปรับปรุงใหม่ก็มีแบรนด์ดนตรี มีบาร์ที่เป็น lounge bar นะแล้วก็จะมีโซนที่เป็นโซนกาแฟศาลาแดง
อืม
โซนอาหารญี่ปุ่นอันนี้ก็สนใจติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์นะครับ232222นะครับ 038ครับ
ค่ะ ค่ะ แล้วเส้นทางมาที่ร้านอาหารนี้ยากไหมคะ
โอ้ไม่ยากเลยครับคือ <coughs> เลียบหาดจอมเทียนมานะฮะลงจากซอยชัยพฤกษ์ลงเจอทะเลเลี้ยวซ้ายมา1 กิโลนะครับก็จะเจอร้านนี้นะครับครับ
อืมค่ะงั้นวันนี้ต้องขอขอบพระคุณพี่แดงมากๆนะคะที่มานั่งพูดคุยกับเราแล้วก็แหมมีอาหารเต็มไปหมดเลยขอบพระคุณค่ะ
ครับ ครับ ใช่ครับ ฮะ ครับผมครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ แต่เสียดายจังเลยวันนี้เวลาของเราหมดลงแล้วอะ
สัปดาห์หน้าเราจะพาท่านผู้ชมไปเที่ยวที่ไหนนั้น
ต้องติดตามชมค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราทั้งสองคนพร้อมทั้งรายการเมืองไทย108ก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อน
ใช่
วันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ